สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้ได้มาอยู่ร้านทอมอเตอร์ สาขาบ้านกวด หรือทอเรซซิ่งช็อปอะไรออนไลน์นะครับ เราจะเข้าไปดูอะไรครับว่าน้องตาลเขาทำอะไรอยู่ครับ เอ้า ตาลทำอะไร
แข้งใจครับ
ทำอะไรได้แตก
ตัดมาตัดหน้าครับ
ทำไมไม่ตัดมันก่อนนะ
ฮะ
ทำไมไม่ตัดมันก่อนนะ
โอ้
ให้หมาตัดหน้าได้ไงเสียชื่อ
หลบหลบ
เราต้องตัดมันก่อนเนี่ย
หลบตัวหนึ่งลีกตัวหนึ่งอะพี่ มีซ้ายมีขวาหลบซ้ายเหลือขวา
ตายไหม
เออ ล้มก่อน เบรกหน้ามันลื่นทางฝนมันตก
ไปรถปิกอัพรถแกะรถแกะรถปิกอัพ ว่าตาล
ไหนอู้ ใหญ่แล้วเนี่ย
มีคุณเรื่องงานก่อนพี่
ต้องผ่าไหมเนี่ย
ไม่ใส่กาวมหาอุด
ไม่เชื่อมเลย
อืม
อันนี้เป็นรถของตัวเองใช่ไหม
ครับ
โอ้ มองไปข้างในมีเรือนสีบีด้วยนะ ตัวนี้ไม่ธรรมดา ชนข้างหน้าทำไมแข้งเครื่องแตก
จังหวะเอียงไงพี่ ล้มมันเอียงไง แล้วเท้ามันไปก่อน แล้วฝั่งนี้แต่ดึงฝั่งนี้ไง ล้มฝั่งโน้นแต่ดึงฝั่งนี้ แต่
ดูยังใหญ่เลย ชนหมาไม่น่าแข็งแตกขนาดนี้
ใส่น้องสองตัวหนึ่งสอง ไม่ใส่สี่
สำหรับสองตัว
ใช่
แสดง
ตัวนี้
ว่าหมาชนปักเท้าเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเวฟ110 RA ของเจ้าฟิว
ไปเราไปดูรอบ นี่ใช่ไหมนี่รอยเนี่ย
ไม่ไปฝั่งนู้น อันนี้ไฟเบอร์มารออยู่แล้ว
สภาพรถนี่
จอดนานเลย
รถในตำนาน ทำไมจะทำอะไรต่อนี่
นะพี่
ทำอะไรต่อ
รอโค้ง
ฮะ
รอโค้ง
น้ำมันเครื่องหมดยังข้างล่าง
หมดแล้วพี่ไม่เหลือเลย หมดเลย
เอาเข้าเอานอน ตรงนี้จะยกขึ้นหรือจะเอานอนเนี่ย
ไม่ ขาเกียร์มันเบี้ยว ขาเกียร์เบี้ยว
อะไรเบี้ยวนะ
ขาเกียร์
ขาเก็บเบี้ยว
ใช่
โอ้มอมเย็น
ไป
มอมเย็นมาจากไหนมอมเย็น มาจากไหน
มาจากกินข้าวครับ
แอบไปกินข้าวป่ะนี่
แต่เนี่ยทำไม่ได้เขา
เอ้ยเรากาวอย่างเดียว
ใช่
มาอุด
ใช่
เฮ้ยเอาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ถ่ายด้วย
ครับผม
ตามไปอยู่เนี่ยถ่ายนี่เสร็จจบเรื่องเลย
เดี๋ยวเราดูเสร็จแล้ว รอ EP ที่2ครับในการอัด มหาอุดนะครับ
นี่ทำงาน ให้มันหยาบๆหน่อยให้มันเกาะ ขูดให้มันเกาะ
อันนี้ขูดให้มันเกาะ
ใช่
ถ้ามันไม่เกาะ
ไม่เกาะมันก็หลุด
โอเครู้เรื่องคือเบื้องแตก คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับสวัสดีครับ
อันเปรวิดีโอ 4K